วิธีการสตาร์ทโดรนนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สาม วิธี วิธีแรกก็คือกดจอยสติ๊กตรงนี้ให้เป็นรูปตัว V นะครับ แบบนี้เลยนะฮะหนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับ กดเป็นรูปตัว V นะครับ เขาก็จะสตาร์ทใบพัดนะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ เรากดเป็นรูปตัว V แต่ทีนี้จะเป็นแบบ V คว่ำนะครับ ก็คือกดทางออกนะครับ จอยสติ๊กทั้งสองฝั่งแบบนี้ทางออกแต่กดพร้อมกันนะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นการสตาร์ทใบพัดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าจะบินขึ้นก็คือดันจอยสติ๊กด้านซ้ายขึ้นไป เขาก็จะลอยตัวขึ้นนะครับ วิธีที่สามนี่ก็จะกดตรงที่หน้าจอนะครับ ที่หน้าจอนะครับจะเห็นด้านซ้ายนะครับ จะมีลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่เขาก็จะขึ้นมานะครับ เขาจะเขียนว่าขึ้นบินอัตโนมัตินะฮะ เรากดค้างเอาไว้นะครับ กดค้างเอาไว้ให้ให้สีนะครับ สีเขียวหรือสีส้มก็ได้นะครับ มันวนจนครบรอบแล้วก็ปล่อย เขาก็จะสตาร์ทเครื่องแล้วก็พร้อมบินขึ้นมานะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ ก็จะลอยขึ้นมาเลยนะครับ วิธีแรกวิธีที่สองเนี่ยจะเป็นการแค่สตาร์ทตัวโดรนนะครับ สตาร์ทใบพัดเฉยๆ แต่ถ้าวิธีที่สามเนี่ยจะเป็นการสตาร์ทแล้วก็ลอยตัวขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ